ครับผมนี่นะครับของรางวัลนะครับเล็กๆน้อยๆที่เราจะแจกให้กับ ลูกค้านะครับผม สวัสดีครับ กินกันจังชาบูบวกย่างเนยนะครับผมสั่งหนึ่งได้ถึงสองนะครับทั้งชาบูและย่างเนยนะครับผม ทางเราจัดกิจกรรมนะครับเพื่อ เป็นของขวัญให้กับลูกค้านะครับนี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผม ลูกค้านะครับที่สั่งซื้อนะครับผ่าน ไลน์ นะครับผม เราจะทำการ เล่นเกมกันนะครับผมเล่นเกมผ่าน ไลน์ นะครับลูกค้าที่สั่งขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับผม จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับเข้าร่วมกิจกรรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผม อ่านี่นะครับเกมของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับกติกาการเล่นนะครับก็คือเมื่อลูกค้าสั่งผ่าน ไลน์ ใช่ไหมครับเราก็จะ โน้ตนะครับกิจกรรมตัวนี้ไว้ใน ไลน์ ส่วนตัวระหว่างเรากับลูกค้านะครับแล้วก็จะทำให้จะทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับได้รู้ว่าลูกค้าเนี่ยเล่นกิจกรรมนี้ไปถึงแต้มที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ทุกครั้งที่สั่งนะครับทานนะครับเป็นขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ก็ได้นะครับเราจะให้ลูกค้าแรนดอมนะครับผม จะคล้ายๆกับการทอยลูกเต๋านะครับผมคราวนี้ลูกค้าที่ สั่ง ออนไลน์นะครับอาจจะไม่ใช่ลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆครับลูกค้าที่สั่งออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะ วิดีโอคอลนะครับเพื่อ random ของขวัญนะครับผม เมื่อ random เสร็จนะครับปุ๊บเราก็จะเอาของขวัญนี้ไปส่งให้กับลูกค้านะครับวิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับผมทุกครั้งที่ลูกค้าทานลูกค้าจะได้สิทธิ์ในการดีดนะครับ spin วงล้อนะครับผมแต้มเดินทางก็จะขึ้นอยู่กับแต้มที่ลูกค้าดีดได้นะครับ สมมุตินะครับว่าลูกค้านะครับดีด spin วงล้อนะครับได้ค่าพลังงานสามนะครับลูกค้าก็สามารถเดินได้สามหน่วยนะครับสามหน่วยก็จะมาอยู่ที่เลขสามนะครับพออยู่ที่เลขสามเนี่ยมันมีสัญสัญลักษณ์ลูกศรนะครับก็สามารถที่จะ เคลื่อนที่นะครับเป็นการเคลื่อนที่แบบพิเศษตามลูกศรนะครับมีทั้งขึ้นและลงนะครับถ้าเคลื่อนที่ขึ้นก็จะเป็นโบนัสในการเดินที่ไวขึ้นนะครับแต่ถ้าเคลื่อนที่ลงก็จะเป็นเหมือนกับดักนะครับผมโอเคครับก็จะมาอยู่ที่หกนะครับ อ่าแล้วแล้วสมมุติลูกค้าทานครั้งต่อไปนะครับสมมุติว่าลูกค้าทอยลูกเต๋าได้ ดีดสปินนะครับวงล้อได้สองแต้มนะครับลูกค้าก็จะเดินมาตำแหน่งปัจจุบันอยู่ที่หกนะครับก็จะเดินมาที่เจ็ดแล้วก็จะเดินมาที่แปดที่เป็นรูปของขวัญพอมาอยู่ที่รูปของขวัญเนี่ยลูกค้าก็จะได้ทำการสุ่มของรางวัลนะครับก็จะให้ดีดสปินเพื่อสุ่มว่าจะได้ของรางวัลขนาดเท่าไหร่นะครับเราจะมีให้ห้าขนาดเป็นกล่องขนาดเล็ก นะครับแล้วก็ไล่ไปขนาดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับซึ่งของขวัญกล่องใหญ่สุดก็จะได้รางวัลสูงสุดนะครับผม ก็ลดหลั่นตามกันไปนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยู่ตำแหน่งที่หกแล้วลูกค้าเดินมา สปินนะครับดีดสปินแล้วได้ค่าพลังงานในการเดิน สาม แต้มนะครับ ลูกค้าก็จะมาหยุดอยู่ที่เลขเก้าซึ่งเลขเก้าเนี่ยเป็นกระทะนะครับ เป็นรูปกระทะ ลูกค้าก็จะได้กระทะไฟฟ้าไปฟรีหนึ่งใบนะครับผม ในหนึ่งเกมนะครับ กระทะไฟฟ้าเนี่ยจะได้หนึ่งใบนะครับในหนึ่งเกม เพราะฉะนั้นเป็นการการันตีว่าลูกค้าทานและเล่นเกมในกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับ จะได้กระทะอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ได้ แต่ของขวัญเนี่ยสามารถได้ซ้ำได้นะครับ กระทะได้แค่ครั้งเดียวในหนึ่งเกม แต่ของขวัญเนี่ยจะได้เรื่อยๆนะครับ แล้วแต่การเดินของลูกค้าเลย แล้วสมมุติว่าลูกค้าทานไปเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ แล้วการชนะเกมนี้ก็คือการมาหยุดอยู่ที่สมบัติกล่องใหญ่นะครับผม อ่า ปลายทางนะครับ ถ้าเกิดว่าเดินทางมาอยู่ที่สมบัติกล่องใหญ่นะครับ เราก็จะมีเป็นบัตรแทนเงินสดเพื่อไว้ซื้อชาบูย่างเนยที่ร้านเรานะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับผม สามารถใช้บัตรแทนเงินสดนี้แลกทานไปได้เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะให้มูลค่าอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่อนาคตเราก็อาจจะปรับนะครับผม ก็ว่ากันไปนะครับ แต่จะไม่มีทางปรับลงนะครับ ถ้าจะปรับมูลค่าก็อาจจะปรับขึ้น อาจจะปรับขึ้นไปเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่อันนี้เบื้องต้นนะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าลูกค้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บ ลูกค้าได้สิทธิ์นะครับ ใช้คูปองเงินสดนี้ได้เลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ได้กินชุดใหญ่นะครับ สั่งชุดใหญ่ทานโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะครับ ประมาณ สอง ชุดนะครับผม แต่คราวนี้มันมีนะครับกฎกติกาคือการเดินทางเนี่ยครับ ต้องมาหยุดที่สมบัติพอดีนะครับ สมมุตินะครับ ลูกค้าอยู่ที่ตำแหน่ง สี่สิบหก นะครับ ซึ่งใกล้สมบัตินะครับผม แล้วลูกค้านะครับทำการแรนดอมนะครับ สปินค่าพลังงานในการเดินนะครับ ได้เท่ากับ ห้า นะครับ ลูกค้านะครับ ก็เดินไปที่สมบัตินับหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องเดินย้อนกลับมาให้ครบ ห้า นะครับผม ก็คือพอเข้าไปที่สมบัตินับหนึ่ง แล้วก็ถอยมาที่ สี่สิบหก นับสอง สี่สิบห้า นับสาม สี่สิบสี่ นับสี่ แล้วก็ สี่สิบสาม นะครับ นับห้า ก็จะมาหยุดที่กล่องของขวัญนะครับ ลูกค้าก็จะเป็นการได้กล่องของขวัญสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ เบื้องต้นนะครับ ไว้ในตอนต้นนะครับ ว่ากล่องของขวัญเนี่ยเรารับได้ตลอดทุกเวลานะครับ ถ้ามาหยุดที่กล่องของขวัญได้สุ่มอีกแล้ว อยู่ที่กล่องของขวัญก็ได้สุ่มอีกแล้วนะครับผม มีแค่กระทะเท่านั้นที่ได้ครั้งเดียวในเกมนะครับผม โอเคครับ คือยังไงก็ถึงอยู่แล้วครับ แต่ว่าจะถึงเร็วถึงช้าก็ต้องวัดดวงกันวัดโชคกันของแต่ละคนนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมกิจกรรมสนุกๆนะครับ จากทางชาบูบกย่างเนยนะครับ กินกันจังชาบูบกย่างเนยยินดีบริการครับผม สวัสดีครับ ต่อไปนะครับเรามาดูของขวัญที่จะแจกกันเลยนะครับ กันนะครับผม ลูกค้านะครับ ที่สั่งผ่าน ไลน์ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี หมู underscore นกเติม S นะครับ ตามที่ผมแจ้งไว้ในรายละเอียดกิจกรรมนะครับผม อันนี้เราจะทำการนะครับ สุ่มแจกของรางวัลนะครับผม นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งขนาดกลางและขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับผม ถ้าสั่งชุดเล็กนะครับ จะไม่ได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ นี่นะครับ สั่งขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะครับผมก็เราจะทำการให้ลูกค้านะครับหมุนวงล้อนะครับเพื่อสุ่มของขวัญนะครับมีของขวัญเล็กของขวัญกลางของขวัญใหญ่นะครับก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับว่ากระทะชาบูที่เราแจกในกิจกรรมนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับ เมื่อแกะออกมาจากกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวกระทะนะครับแล้วก็มีฝาปิดนะครับผม นะครับเราก็ทำการประกอบนะครับมันจะมีหูฝามีสายไฟนะครับ อันนี้ ถาดรองนะครับผมรอง น้ำมันนะครับเวลาทานน้ำมัน จากเนื้อสัตว์นะครับ นี่นะครับผมตัวฝานะครับก็ ไขน็อตยึดอย่างนี้นะครับมันจะมีมาให้สามชิ้นมีน็อตนะครับมีตัวรองแก้วแล้วก็ตัวมีตัวที่จับนะครับผม ก็เอาน็อตไขลงไปนะครับ ส่วน นี่นะครับ ถาดรองเก็บน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณรูนะครับแล้วก็เอาตัวถาดเนี้ยใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับเปิดเตาลงเนยลงน้ำชาบูได้เลยครับ เรียบร้อยครับ